สวัสดีค่ะ อัปเดตนะคะ น้องแมว น้องแมวที่เจออยู่หน้าขนส่งนะคะ ตอนนี้เราตั้งชื่อให้นะคะ น้องเคอรี่นะคะ น้องเป็นเพศผู้นะคะ คือน้องมีร่างกายผอมมาก นี่ ผอมนะคะ เมื่อวานพาไปหาหมอแล้วนะคะ เมื่อวานพาไปตรวจนะคะ ว่าน้องมีไข้ไหม ดูแล้วน้องไม่มีไข้นะคะ แต่ว่าน่าจะมีพยาธินะคะ หมอก็เลยถ่ายยาฆ่าพยาธิให้แล้วนะคะ แล้วก็มียาบำรุงมาให้น้องกินนะคะ เช้าเย็น ตอนนี้ก็กักบริเวณน้องอยู่นะคะ น้องอยู่ในกรงนะ มีห้องน้ำ มีน้ำ มีอาหารให้กินตลอดเวลานะคะ น้องขี้อ้อนมากเลยนะคะ พอเมื่อวานนะคะที่มาถึงบ้านนะ น้องไม่ดิ้นไม่ซนเลยนะคะ นั่งรถมาดีมาก แล้วก็มาอาบน้ำให้นะคะ น้องอาบน้ำแบบ อาบน้ำไม่ต้องเอาใส่ถุงอาบน้ำแมวอะค่ะ ไม่ต้องใส่เลย คือน้องอาบน้ำได้เลย เหมือนเขาอยากอยู่กับเรา เขาให้เราดูแลเขาง่ายนะคะ ไม่ซนเลยนะคะ อยู่ในกรงนอนไปนะคะ เดี๋ยวกักโรค 7 วันนะคะ เพราะว่ากลัวมีหัดแมวอะไรไหมนะคะ เพราะว่าที่บ้านมีแมวเยอะ อะ เสียงไม่ค่อยมีนะคะ แต่อยากลองเรียก ตั้งชื่อให้นะคะ เจ้าเคอรี่นะคะ ชื่อน้องเคอรี่ เคอรี่ เคอรี่ ไหนดูหน้าดิ ฟันน้องไม่มีนะคะ ตรงฟันน้อยๆ มีแต่เขี้ยว ไม่ซนเลย นอนอยู่ในกรง รอ 7 วันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เอาอาหารให้น้องกินทั้งวันเลยนะคะ ให้เขาอ้วนเร็วๆ เดี๋ยวท่านไหนนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณมากๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ รอดูนะคะว่าน้องจะเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ